อาตมาขอโอกาสญาติโยม ขอ ขอโอกาสให้อาจารย์ทวีอาจารย์โมศักดิ์ชัยแล้วก็ อาจารย์พงศักดิ์โพสุวรรณโนที่มาดูแลสำนัก แทน พระอาจารย์บรรเจิดที่มาอยู่กันนี่มาทำศาลานี่เนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีพระอาจารย์อ้วนที่มาจากภูเก็ตแล้วก่อนไปนั้นแล้วก็มี ไม่ที่พร้อมทิพย์เนี่ยเคยมาดูแลอยู่กันนี่แล้วก่อนไปนั้นนั่นก็คืออาจารย์หมอศักดิ์ชัยที่หนังอยู่นี่แหละมาช่วยรักษาต่อแล้วก่อนหน้านั้นไปแล้วก็คือพอล่วงชิด แต่ล่วงชิด ธรรมทินโนเนี่ยพอล่วงชิดแค่อยู่ในเข้าน้ำพุทธตรงนี้เนี่ยมารักษาต่อแต่อาจารย์แพรวเหลา ซึ่งอาจารย์แพรวเนี่ยเป็นบุคคลที่สำคัญของพวกเราทั้งหมดแค่ได้สร้างวัดนี้ขึ้นมา ซึ่งญาติโยมวันนี้ก็มา พร้อมเพรียงกันมานึกถึงครูบาอาจารย์นะ อาจารย์แพรวก็ได้กำลังมาแต่หลวงพ่อปัญญานันทานู่นเลย หลวงพ่อปัญญานันทานี่เป็นสหายธรรมของผู้หลวงพุทธทาสที่เรา ซึ่งอาจารย์พุทธทาสนี่ก็คือเป็นบรรพบุรุษปู่ย่าตายายของ พวกเราแค่หนังทั้งหมดเนี่ยแค่มากันหลายๆแห่งทั่วประเทศนะ มาจากญี่ปุ่นมาจากประเทศไอร์แลนด์เนี่ยทั้งหมดเนี่ย ด้วยบารมีของผู้หลวงพุทธทาส ดังนั้นผู้หลวงพุทธทาสนี่จึงเป็นบรรพบุรุษปู่ย่าตายายของพวกเรา นั้นพวกเราอยู่ในอาณา ธรรมอาณาจักรธรรมะบารมีธรรมะของผู้หลวงพุทธทาสเป็นปราชญ์ของโลกนะ ตอนนี้ท่านอาจารย์โพนี่รักษาดูแลเจ้าอาวาสอยู่ที่สวนโมกซึ่งพระอาจารย์ทั้งหมดเนี่ยได้ ไปช่วยเหลือกันช่วยกันเผยแผ่สอนศีลธรรม ทำหน้าที่เป็นพระธรรมทูตกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ญาติโยมทั้งหลายจึงได้มา ระลึกนึกถึงบุญคุณของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ดังนั้นลูกหลานเด็กๆที่มาวันนี้มาร้องเพลงตายายคือวันกตัญญูเนี่ย ให้เรารู้บุญคุณของปู่ย่าตายาย มีลายสักค่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายให้ชีวิตเลือดให้เลือดให้เนื้อ ให้ดินน้ำลมไฟกับเรา ท่านให้การศึกษาสอนให้เรารู้รู้บาปบุญคุณทุคุณโทษ สอนให้ลูกหลานของเราเป็นเด็กดีไม่ดื้อ เนี่ยที่ท่านอาจารย์หมอสอนเนี่ยพอเดียวเนี่ยว่าพระที่มาจากศรีลังกาเนี่ยเขาเป็นพระธรรมทูตมา พระอาจารย์ก็ต้องไปเลยต้องไปเลยว่าศรีลังกาเป็นนั้นไว้ว่าเราเคยเปิดโรงเรียนวันอาทิตย์แค่นี้ ทำไมอาจารย์แพรวอยู่นะ เปิดโรงเรียนวันอาทิตย์ก็มีเด็กเข้านำพุทธเนี่ยมาเรียน มาแต่บ้านน้องกรูดมาเรียนมาถึงนี่แหละมาแค่ แค่จะยาก็ไล่คน มาเรียนแค่โรงเรียนวัดตาลวัดบ่อน้ำร้อนแค่นี้ แต่ซึ่งเด็กพวกนั้นก็ได้มีโอกาสบวชเป็นสามเณรกับอาจารย์แพรว อาจารย์โมรักชัยเนี่ยก็มาเป็นพระพี่เลี้ยงอาจารย์ทวีเนี่ย มาอาจารย์เมธีก็มาช่วยกัน ลูกเล็กๆพวกนี้ก็ได้เป็นกำลังของประเทศชาติ ก็คือเป็นพ่อบ้านแม่เรือนที่ดี เพราะว่ามีศีลธรรมคือศีลห้านั่นเอง ดังนั้นพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราเนี่ย สอนให้เราเนี่ยเป็นเด็กดีไม่ดื้อ ซึ่งเรามีโหลมีล้านก็สอนต่อไปแล้วเลยว่าให้โหลเอ้ย มึงมามาวัดแล้วนี่มึงต้องไม่ดื้อนะ เด็กดีไม่ดื้อไม่ดื้ออย่างเดียวดีหมดทุกอย่างนะ เนี่ยคนไหนเป็นเด็กๆยกมือ ตัวเล็กๆใครอยู่ปหนึ่งยกมือปสองปสามปสี่ปห้าปหกเนี่ย โลล้านของบรรพบุรุษปู่ย่าตายายต้องไม่ดื้ออย่างเดียว <laughs> นั่นน่ะ ไม่ดื้ออย่างเดียวดีหมดทุกอย่าง ซึ่งเราซ่อนมาวันนี้เพอเพอเพอ ซึ่งเดินกลับไปบ้านก็ซ่อนหนาวเลย ก่อนที่กินข้าวก็อาจารย์หมอบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งกินก่อนไหว้พระนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน เนี่ยโปรแกรมที่หลังกาเนี่ยก็ทำได้ อันนี้เราก็ต้องไปแลว่าเขาพันพื้น โลที่ดีคือโลที่ทำให้พ่อแม่บายใจนะ เออเราทุกคนมีพ่อมีแม่มีปู่มียามีตามียาย ทำเพื่อ ทำเพื่อทำเพื่อลูกทำเพื่อ ทำเพื่อให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายบายใจเนี่ยก็หน่วยก็ต้องไม่ดื้อนี่ ไม่ดื้ออย่างเดียวดีหมดทุกอย่างนะ ซึ่งเป็นโลที่ดีทำเพื่อเราไปโรงเรียนวัดเนี่ยแค่โรงเรียน <coughs> บ้านไทรงามเนี่ยอาจารย์สุทนเนี่ยมาสร้างไว้ให้ ให้นักเรียนได้มีโอกาส ได้เรียนได้ได้กันเห็นไหม มีอยู่หวังในนักเรียนมาที่หมดแล้วเรื่องไม่กี่คนแล้วอาจารย์มอรักชัยต้องไปสอนทุกวันเลยเพื่อจะรักษาโรงเรียนไว้ไม่ให้มันล้มเสีย วัดตาน้ำไหลก็เหมือนกัน ถ้าอาจารย์ทวีไม่มาสอนทุกวันนะล้มเหมือนกันเขาไปเรียนโรงเรียนเยอะๆกันหมดเลย ไปเพชรประดุงมั่งวัดแก้วมั่งไปกันหมด วัดตาน้ำไหลก็จะไม่เลือ โรงเรียนบ้านไทรงามก็ไม่เลือเนี่ยพระอาจารย์เนี่ยอดสามารักษาไว้ <coughs> บุรุษพุทธศาสนาสร้างไว้ว่าให้พวกเราเนี่ยไปสอนศีลธรรม ไปสอนศีลห้านี่แหละไม่ต้องสอนได้ <coughs> ทำได้ไม่ได้อปาณาติปาตา อทินนาทานาเวรมณีทำได้ไม่ได้ กาเมสุมิจฉาทำได้ไม่ได้มุสาวาทาทำได้ไม่ได้ แกมันอยากอยู่ก็คือสุราเนี่ยมันอยากนะ <coughs> อบายมุขหกเนี่ยทำได้ไม่ได้หรอก เด็กคนไหนมันไม่มันไม่เล่นโทรศัพท์มือถือของพ่อแม่มันบ้างหรอก เดินทำเพื่อโลล่านะฮะ ช่วยกันกินเลยที่ <coughs> อาจารย์แพรวว่าว่า เนี่ยอาจารย์แพรวเวลาแกนั่นแกขึ้นบนภูเขาเนี่ยแหละ เวลาแกวิบกันนี่ขึ้นบนภูเขา <coughs> โลล่ามันไม่ฟังเนี่ยแกขึ้นมาอยู่บนภูเขาเนี่ยสามวันไม่กินอาหารเนี่ย ไม่อยู่ไม่กินอาหารมาอยู่บนภูเขาสามวันเลย แล้วมันนี่โลล่าไม่ทำเพื่อ <coughs> อาจารย์แพรวไปเดินบ้านอยู่แค่เนี่ยบางเราตรงเนี่ย มีวันหนึ่งท่านเดินไม่รอดอ่ะท่านไปเลยต้องเดินมาไม่รอดต้องช่วยกันพามากลับมาแค่วัดเนี่ย ท่านเป็นเอามาพลึกตามทางนะ เป็นเป็นเดินไม่รอด เนี่ยจนนึกแล้วแต่ว่าบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาเนี่ย อุทิศกันขนาดไหนเสียสละสละกันขนาดไหน นั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้พวกเราทุกคนเนี่ยนึกถึง พระพุทธเจ้าไว้แล้วนึกถึงพระ พระธรรมพระสงฆ์ไว้ เนี่ยแค่เราหนังได้หลังนี้ก็เพราะท่านบรรเจิดเนี่ยมาจากวิภาวดีโน่ อดสร้างมาช่วยกันสร้างให้เนี่ยญาติโยมทุกคนได้ช่วยกันสร้างกันหลายๆปีเนี่ย ว่าจะได้มาหนังกันวันนี้เนี่ย ธรรมดาเราต้องอยู่กันข้างหลังโน่ เนี่ยเรานึกถึง นี่มาท่านตุงครักนะเราช่วยกันรักษาท่านคงครักไว้ ท่านคงครักท่านแดงแกทวดทุกวันเนี่ย ญาติโยมได้ยินทุกวันเช้า ตีเซ่เนี่ยแกยกขึ้นแล้วแกสวดสวดสวดให้ญาติโยมในหมู่บ้านเนี่ยยกขึ้นกัน นั่นแหละท่านคงศักดิ์สุวรรณโนเนี่ยพรรษาเจ็ด บวชที่วัดเวียงนะ บวชกับอาจารย์พระครูศรีปริยัติชยพรเนี่ยอาจารย์ทวีพาไปบวชไปบวชที่วัดวัดเวียงเนี่ย นั้นพวกเราช่วยกันรักษาท่านไว้ท่าน ไม่มีไรไหมเรามาแต่ส่วนหมกไม่มีไร มาช่วยกันดูแลรักษาวัดวาพระศาสนาไว้ให้โลล้าน ต่อไปข้างหน้าอย่างอยู่ต่อไปแล้ว เนี่ยเราได้ฟังท่านมุ่นพูดเรื่องเออเอาเลยนะญาติโยมทุกคนว่าตามอาตมาดินน้ำลมไฟ เกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตาย ความทุกข์มันเกิดแก่จิต ปล่อยฟิตเมื่อปัสสะ ความทุกข์จะไม่โผล่ ถ้าไม่โง่เมื่อปัสสะ ความทุกข์เกิดไม่ได้ ถ้าเข้าใจเรื่องผัสสะ สัพเพธัมมา นาลัง อภินิเวสายา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง อันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เอาสาธุกันเลย สาธุเลยนิมนต์อาจารย์ทวีท่านอาจารย์ทวีนี่เป็นพระอาจารย์มหาแล้วนะต้องเรียกว่าพระอาจารย์มหาทวี เอ่อจันทจันทสโรนะ สาธุครับ
ต่อไปนี้รับพรโดยภาษาบาลีแปลด้วย เอาที่พระโอกาสพุทธทาสท่านแปลเมื่อแปดสิบห้าปีที่แล้ว แล้วก็จบพระจะว่าพร้อมๆกันเราจะว่าก่อนสองนาที